สวัสดีค่ะ
ค่ะ หลิงหลิงคองค่ะ
ออมกรภัทรค่ะ
วันนี้มางานเปิดตัวเนี่ยทั้งสองสาวรู้สึกยังไงบ้างความรู้สึก
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนนั้น
ค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาเปิดช็อปเป็นช็อปเลโก้ใหม่นะคะสาขา One Bangkok ค่ะรู้สึกว่าวันนี้แฟนๆมา support เยอะมากแล้วหลิงก็รู้สึกว่าทุกคนเหมือนแบบมีความสุขรอช็อปเปิดแล้วก็มาเลือกมาเล่นเลโก้กันค่ะรู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทางทีมเลโก้ด้วยนะคะไทยแลนด์ค่ะเชิญหลิงมางานด้วยค่ะ
ใช่คือดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นคนที่โตมากับเลโก้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คราวที่เราเคยร่วมงานกับเลโก้แล้วรอบหนึ่งก็ต่อหมดไปแล้วที่เอากลับบ้านไปครั้งนี้ก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานเปิดร้านใหม่อีกที่วันแบงคอกนะคะ ก็อยากให้เลโก้เป็นเหมือนแบบศูนย์รวมความสุขของเด็กๆของทุกคนแบบนี้ตลอดไปเลย
น้อง LingOrm ครับแล้วรู้สึกความทรงจำเราต้องมีอยู่แล้วทุกคนนะฮะเห็นว่าทุกคนก็มีความทรงจำกับเลโก้เห็นทั้งสองสาวเลยขอเล่าสักนิดนึงแชร์ประสบการณ์ดีๆ
อืม ส่วนตัวตอนเด็กๆอ่ะจริงๆพ่อแม่ก็จะชอบซื้อของเล่นให้เล่นส่วนตัวหลิงก็ชอบเป็นคนที่ใช้เวลากับตัวเองหรือว่าใช้เวลากับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ใช่ถ้าลองลงมาจากแบบกินข้าวกับที่บ้านคนมีความสุขบนโต๊ะอาหารก็คงแบบใช้กิจกรรมกับที่บ้านแล้วเลโก้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ ครอบครัวเราเป็นเหมือนเวลาที่เรา enjoy spend time ด้วยกัน เวลาต่อจนถึงเวลาต่อเสร็จก็ยังแบบยังคงมีความสุขที่เห็นมันออกมาอย่างนั้นใช่ค่ะ
ของออมเหรอ น่าจะเป็นแบบตอนเด็กๆอ่ะ ตอนเด็กๆจำความได้ไปเล่นที่เซ็นทรัลชิดลมไปเล่นแบบโต๊ะเลโก้อ่ะไปเล่นที่บ้านอ่ะ เราไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง เราไม่ได้มีแบบแผ่นรองเหมือนที่ห้างนึกออกไหมเราก็จะแบบไปเล่นที่เซ็นทรัลชิดลมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนแบบ เป็นบ่อเลโก้อ่ะที่อยู่บนโต๊ะอ่ะไม่รู้จะอธิบายยังไงอันนั้นก็คือแบบเหมือน core memory เลยว่าตอนเด็กๆอ่ะชอบไปเพื่อเล่นเลโก้อะไรประมาณนี้
จำได้ไหมว่าใช้เวลาต่อสินานขนาดไหน
ไม่แต่ถ้าต่ออันใหญ่ๆอ่ะต่อตอนโตคือเพิ่งเอาเซตไอ้นี้ไป Little Night เอ้ยไม่ใช่ Nightmare Before Christmas มันจะเป็นแบบสามชิ้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ต่อประมาณ2-3 อาทิตย์อยู่อะเพราะว่าเราไม่ได้ต่อทั้งวันนึกออกไหมคะเราก็แบบวันละ2-3 ชั่วโมงวันละ2-3 ชั่วโมงต่อไปเป็นอาทิตย์นะคะ
อืม แล้วของพี่หลิงอะคะมีอะไรแบบชิ้นใหญ่ๆไหม
ชิ้นใหญ่ๆหรอ่
ใช
เหมือนพี่หนิงมีอันเล็กๆเป็นกระถางดอกไม้ปะ
ส่วนมากเป็นดอกไม้
ใช่
สว่านนะเรา
เป็นดอกไม้ที่แบบว่าเหมือนดอกกุหลาบ
อ่าที่มันเล็ก
ใช่ใช่ค่ะ
เห็นคนไหนบอกต่อแล้วไม่หลับไม่นอนเลยแล้วผลงานเราจะได้เห็นไหมครับแฟนคลับหลิงและอ้อม
นี่เลย
นิดนึงที่ได้ยินมา
ไม่หลับไม่นอนนี้ต้องเป็นน้องออมเลยตอบสนุกมาก
ๆหรอ
ต่อแบบต่อแล้วหยุดไม่ได้เคยเป็นปะเหมือนแบบต้องรีบทำให้เสร็จอะไรประมาณนั้นนะคะ
อืม คือเหมือนตั้งให้ถึงเป้าก่อน
แต่ออมไม่แน่ใช่คือออมไม่แน่ใจว่าออม ถ่ายลงหรือเปล่าแต่ว่าส่วนมากเสร็จแล้วก็จะเก็บไว้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่วัน
แล้ววันนี้เล็งชุดไหนเป็นพิเศษ
ฉันเล็งไว้แล้วไม่ครับ
อ่า ทั้งเซตเลยปะ
Enderman
อืม
แบบเป็นตัวในเกม
อ่า
เดี๋ยวเจอแน่วันนี้
จัดไป
จัดไปค่ะ
พี่หลิงนะจ๊ะ
มีเกมบอยที่เล็งไว้แล้วก็มีอย่างอื่นด้วยค่ะ ใช่
อ่ะ อ่าโอเคอ่ะถ้างั้นฝากให้แบบมาดูมาเที่ยวกันได้เลย
นะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะช็อปใหม่เลโก้เปิดแล้ววันนี้นะคะ ที่ One Bangkok ของให้เลือกเยอะมาก confirm จากคนที่เลือกเลโก้มาสาขานี้ของเยอะมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มีความสุขกับเลโก้ไปในทุกวันเลยนะคะ
ก็อยากเชิญ
อ่ะพี่หนิงฝากก่อนพี่หนิงฝาก
ใจเย็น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 
ไม่ใช่พี่จะบอกว่าพี่หนิงฝากหน่อย พี่บอกว่าพี่หนิงฝากหน่อย
เตรียมแล้วนะเตรียมแล้วนะ
เอาอีก นิดนึงค่ะก็
ขอเล่า moment ดีๆเห็นบอกว่าออมต่อไก่ให้หลิงด้วยบนเวทีขออีกนิดนึงได้ไหมเออแบบ
ครับผม
ให้มันดูขยี้หน่อยได้ไหมเออประเด็นเนี้ยความมิตรภาพนะเออต่อเลโก้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ต่อเลโก้เหรอหมายถึงว่าหลิงกับออมต่อเลโก้ด้วยกันเหรอ
ไก่
อ๋อไก่เหรอ มันเป็น moment ดีๆที่น้องออมต่อเลโก้ไก่ให้กับหลิง
ที่ออม
แล้วตอนนี้หลิงก็มีไก่ เลโก้ไว้ที่บ้านออมค่ะ
ฝากไว้
สุดท้ายแล้วปีใหม่จะใกล้จะถึงแล้วฝากให้ LingOrm นะครับอวยพรแฟนคลับแล้วก็พอจะมีอะไรที่ในผลงานของ LingOrm ไหมปีใหม่ ครับ
ปีนี้ปีใหม่ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เรามีโอกาสได้เจอกัน แล้วก็ นั่นแหละ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนใครที่แบบมาเที่ยวที่ไทยก็สามารถมาเก็บ จริงๆ Lego Thailand ก็จะมีเหมือนเขามีจุดเช็คอินด้วยอยาก
เป็นแลนด์มาร์กในแต่ละ
ใช่อยากของ One Bangkok ก็จะเป็นรถเข็นผลไม้ก็สามารถมาเช็คอินที่ช็อปเลโก้ได้ ใช่ค่ะ
ในแต่ละสาขา street food ก็จะต่างออกไปเป็นแบบให้เราเช็คอินต่างกันไปเรื่อยๆในแต่ละสาขาก็เป็นอะไรที่แบบน่าเก็บสะสมมาเช็คอินหลิงได้ค่ะ
อยากพี่หนิงฝากไปคะฝาก
อยากฝากไหม
ฝาก
ฝากไปแล้วเมื่อกี้
พี่ขอร้องฝากให้พี่เถอะ ฝากให้พี่เถอะขอร้องค่ะ เราเล่นฝากหน่อยฝาก
ค่ะก็ ค่ะก็ฝาก เลโก้ที่ไทยด้วยนะคะ มีหลายสาขาซึ่งวันนี้สาขาเปิดใหม่ล่าสุดอยู่ที่ One Bangkok นะคะห้ามพลาดค่ะมาเช็คอินมาเช็คอินกันเยอะๆ แล้วก็มีของมาใหม่เยอะมากเช่นกันค่ะ เชื่อว่าใครที่แบบว่าเป็นแฟนๆเลโก้น่าจะชอบ
จบไปแล้วเนาะสำหรับแฟนคอนสุดยิ่งใหญ่ค่ะ เป็นไงบ้างคะท่วมท้นมากเลยค่ะความสุข
แปลว่า
มันล้นนะคะมันล้น
แปลว่าล้นล้นในใจ
อ่า
ในใจ
ก็รู้สึกโล่งอกไป โล่งอกโล่งใจเห็นแฟนๆเห็นแฟนๆแบบว่า happy ก็ดีใจ ใช่ค่ะ ส่วนตัวรู้สึกว่าเหมือนได้ทำอะไรที่ตัวเอง ไม่เขาเรียกอะไรก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองก้าวออกจากแบบ safe zone ของตัวเองแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่ เรียกว่าใหญ่ที่สุดก็ว่าได้ว่าปีนี้ก็คือ LingOrm Grand First Fan Meet ก็ต้องขอบคุณแฟนๆแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนพวกเราใช่ค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับออมก็ จริงๆอย่างที่บอกไปว่ามันเป็น ความทรงจำที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นความประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับออมอะไรอย่างเงี้ยคือเกิดมาก็ไม่เคยขึ้น Impact เหมือนกันครั้งแรกแล้วก็อยากให้มีครั้งต่อไป เพราะว่าอย่างน้อยเราเชื่อว่าแบบเราตั้งใจเต็มที่แล้วอยากมอบความสุขให้คนไม่มากก็น้อยอะไรอย่างเงี้ย
มันถึงกับมีน้ำตาเลยนะใช่ไหมคะ
เอาอยู่แล้วทุกคอนเสิร์ตฉันร้องไห้ตลอด
เอ อ อ่าใครร้องก่อนใครบิวก่อนใครบิวใคร
แล้วแต่ครั้ง
จังหวะนั้นเป็นยังไงคะจังหวะ
บางครั้ง
เออ
นั้นมัน
เจเจก็ร้องไห้ก่อนบางครั้ง
อืม
เออ
ฉันก็ร้องตามเขา
เราฟ้องแล้วเราร้องก่อนหลิง
แบบ
เออ
ยังไง
เราร้องอ๋อคือ fan con ครั้งนี้เหมือนเพื่อนเพื่อนมัธยมเพื่อนเพื่อนมหาลัยก็มา support ซึ่ง
อืม
คือปกติเป็น เหมือนเป็นเพื่อนที่รวมตัวกันยากอ่ะไม่ได้เจอกันนานไม่คิดว่าเขาจะมา ก็เลยแบบเหมือนคิดถึงแล้วก็รู้สึกมีความสุขที่เขามาดูก็เลยร้องไห้ไปแล้วรอบหนึ่งโดยที่เราก็ไม่ได้แบบคิดไม่ถึงเหมือนกัน
อืม อืม ก็คือไม่ได้เจอกันนานหลายปีเลยใช่ไหม
ใช่คือดีใจดีใจมากๆเขาบิวตั้งแต่นู่นหลิงได้มาใหม่ๆที่ยังพูดไทยไม่ได้เลยเขาก็คอยเหมือนช่วยเหลือคอย
อืม อ่า
support หลิงมาตลอดเลย
น้องก็เลยร้องตามพี่เลย
ในการร้องไห้ตอน
เอาอยู่แล้วเราไม่เป็นคน
ร้องไห้ตาม
sensitive
เห็นพี่ร้องไห้ก็แบบว่าเฮ้ยมัน
เออ แล้วเหมือนจะร้องหนักกว่าด้วยนะ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
ไม่หนักไม่ได้ร้องแค่แบบจะร้องเฉยๆ
ก็เลยแบบเบรกกัน ซึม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 
ซึม
ก็เลยเบรกกันเบรกกันใช่ค่ะแต่ก็คือตื้นตันพอขึ้นไปจริงๆระหว่างที่กล่าวขอบคุณถึงตอนท้ายๆขอบคุณก็คือแบบว่าโอ้
ค่ะ
มันแบบมันมี เหมือนทุกครั้งที่ก้าวเข้าไปเห็นโปรเจกต์ทุกครั้งที่ก้าวเข้าไปเห็น support รู้สึกว่าความรู้สึกมันตื้นตัน มันมีค่าทุกครั้งนั้นพลังนั้นมีค่ากับหลิงออกมากๆคือรู้สึกว่าแต่หลิงไม่ได้เป็นคนที่อยากเข้าให้คนอื่นเห็นว่าหลิงร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
แต่จังหวะนั้นเนาะมันตื้นตันเพราะว่าเราต้องร้องไห้ต่อหน้าผู้รับถึงนักแสดงในชีวิต เป็นไงบ้างคะ
เออก็แบบแต่ว่า นั่นแหละมันเป็นน้ำตาแห่งความสุขใช่ค่ะเรียกได้ว่าเป็นน้ำตาแห่งความสุข
Impact Arena ที่เราอยู่ข้างล่างกับ Impact Arena ที่เรามองจากข้างบนลงมามันต่างกันเยอะไหมอะความรู้สึกทางใจ
มันออกมาต่างกันยังไงหรอก็ต่างกันนะคือจริงๆหลิงก็เป็นคนที่แบบว่าเพิ่งจะมาแบบว่ามาดู อะไรอย่างเงี้ย ครั้งแรกน่าจะเป็นของซีนุนิว
ที่เราไปนั่งดู
ใช่ที่แฟนๆใช่ก็รู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าไปส่งพลังให้เขาค่ะ ใช่แต่ภาพที่ยืนอยู่บนเวทีอะมันยิ่งใหญ่มากๆก็เลยรู้สึกว่า
คำถามสุดท้ายนะ
โอ้มันต่างกันเยอะอยู่นะแต่เราเองอ่ะเราก็ดีใจที่เราได้ส่งพลังต่อที่แบบ
คอนนี้ดูเป็นตัวของตัวเองกันมาก โดยเฉพาะการเลือกเพลงที่กลายเป็น signature เป็นคนพูดถึงกันทั้งสาวอีสานรอรักกับสตรอเบอรี่มรกตอยากให้บอกนิดนึงว่า
ใช่ใช่ ค่ะ
มันสื่อถึงการเป็นตัวตนเรายังไงในการเราเลือกเพลงที่มันเป็นไวรัล
ก็จริงนะจริง
สตรอเบอรี่มรกต
คือจริงๆสตรอเบอรี่มรกตอ่ะมันมาโดยบังเอิญ เพราะว่าหนูว่า save มันไว้ใน playlist ในโทรศัพท์ใช่ไหม แล้วก็เหมือนวันนั้นน่ะกำลังขับรถไปทำงานอยู่แล้วก็หุ้ยเพลงนี้ขึ้นมาเรา confirm เพลงไปแล้วด้วยนะบอกว่าพี่ดิว ยกหูเลยพี่ดิวคะหนูขอเพลงสตรอเบอรี่มรกตคำแรกที่ได้มาคือมันแปลว่าอะไรออมออมบอกออมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ออมอยากได้เพราะมันแบบเป็นเพลงที่สนุกแล้วออมก็หวังว่าแบบแฟนๆจะได้สนุกไปกับเราเราก็แบบร้องไม่ได้แต่มันร้องง่ายอะบอกว่าสตรอเบอรี่มรกตเดือนนั้น
เออ เป็นเพลงที่ติดหู
ใช่ใช่ใช่
แล้วเป็นจริตน้องออมเลยหลิงว่าเหมาะกับน้องออมมากๆใช่ส่วนน้องส่วน
จริง ที่ประกาศบนเวทีว่ามีสิทธิ์แล้วนะคะคืออะไรคะ ที่ประกาศบนเวทีว่ามีสิทธิ์แล้วนะ ขอน้องขอน้อง
คัดแล้วนะ
ตอนนี้ ขอแป๊บหนึ่งครับขอแป๊บหนึ่ง
ขอ5 นาทีได้ไหม
ไม่ถึง5 นาทีไม่ถึง
ได้แค่คำถามเดียว ที่ประกาศบนเวทีอะค่ะ
อ่ะน้องหลิงกับน้องออมที่ประกาศบนเวทีมันหมายความว่าอะไร
มีสิทธิ์แล้วนะ มีสิทธิ์แล้วนะคะคืออะไรคะ
มีสิทธิ์แล้วก็คือ ก็ปกติ
อ่า
มีสิทธิ์
มีสิทธิ์แล้วนะหรือว่าอะไร
ก็ตอนแรกก็ไม่มีสิทธิ์พูดไปแล้วพักหลังก็ไม่มีสิทธิ์ไง
อ๋อ
มีสิทธิ์
หรือว่าจะมีสิทธิ์
ก็มีสิทธิ์ก็มีสิทธิ์ใช่
ที่จะครอบครอง
เป็นสาววายนะ
เหมือนชินเองไงเออมีสิทธิ์ที่จะครอบครอง
คุณเป็นสาววาย
หมายถึงว่ามีสิทธิ์ทำอะไรบางอย่าง
อ๋อ
ทะเลไหมคะ3 วัน 2 คืน
มีสิทธิ์ การจะไม่มีสิทธิ์
ก็คือครอบคลุมไปก่อนว่ามีสิทธิ์แล้วแหละ
มีสิทธิ์แล้ว
เอ อ
แต่เวลาเราจะพูดหรือทำอะไรหรือแบบเล่นแฟนคอนอะไรอย่างเงี้ยก็ติดเทรนด์อันดับหนึ่งด้วยสำหรับแฟนคอนที่ผ่านมารู้สึกยังไงบ้าง
ทุกอย่างมันขึ้นเทรนหมดเลยสำหรับคู่เรา LingOrm
รู้ไหมว่าติดเทรนด์เอง
รู้ก็คือแฟนคลับช่วยกันค่ะ ก็คือถ้าไม่มีพวกเขาอ่ะ
เออ
ก็คือ คงไม่มีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะออมว่าแบบ หลาย ๆ อย่างที่ได้มาจนถึงวันนี้ก็คือถ้าก็เพราะพวกเขาอ่ะมันคือความรักที่พอให้มีแรง support
ใช่
ที่เราได้รับจากพวกเขามันเยอะมากจริงๆ
ไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็แบบคอย support ไปก็คอย support ตลอดใช่
ครับเห็นออมบอกว่าอยากมีครั้งที่สองโอกาสจะเป็นไปได้ไหมคะเพราะว่าแฟนๆก็เรียกร้องนะบางคนก็อาจจะพลาดไป
ถามหลิงด้วย
ถามหลิงด้วย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ปีหน้าปีหน้าปีหน้า
ขอร้องไปปรึกษาหลิงก่อน
ปีหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอร้อง ขอร้องปรึกษาหลิง
เจไม่เป็นไร
เจไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้
จะไหว
สิ่ง
เจไม่
สิ
ศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไหวแล้ว เจสาวอีสานรอรักเจก็หมดแรงไปแล้วรอบหนึ่ง
ก็ต้องมารอลุ้นกันเนาะ
เอ
โอเ
งง
โอเค
ค
ถ่ายรูปก่อนนะคะถ่ายรูป
อ่ะ